นอนมากเกินไปอันตรายหรือไม่ก่อนรับชมฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆกันด้วยนะคะ ใช่ว่าการนอนเยอะจะดีเสมอไป และการนอนน้อยก็ไม่ดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยทรุดโทรมมากขึ้น เช่นเดียวกับโรคนอนเกินนะคะ หรือว่า hypersomnia เป็นโรคที่หลับเกินพอดี ขี้เซานอนตลอดทั้งวันนะคะ รู้สึกง่วงตลอดเวลานะคะ โดยมีการนอนมากกว่า 9 ชั่วโมงต่อวันนะคะ และวันนี้นะคะคุณหมอก็จะมาพูดถึง 4 อาการนะคะ ตามมาหลังจากที่เรามีการนอนมากเกินไปค่ะ 1. สมองเฉื่อยชาสมองล้า 2. เชื่องช้าไม่สบาย ติดนอนไม่อยากลุกไปไหนทำให้การคล่องตัวของร่างกายเริ่มลดน้อยลงค่ะ 3. นะคะ น้ำหนักเกินค่ะ เพราะว่าวันๆเอาแต่กินกับนอนค่ะ และประการที่ 4 อาการสุดท้ายนะคะ นั่นคือภาวะซึมเศร้า เนื่องจากว่าเรานอนเยอะมากเกินไปนะคะทำให้เคมีในร่างกายเปลี่ยนแปลงไป ทั้งเคมีของอารมณ์ และสารของแห่งความสุขจะลดต่ำลงทำให้เรามีภาวะซึมเศร้าได้นะคะ ก่อนจากกันหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ